สวัสดีครับผมรีวิวท่อไอเสียนะครับผม นี่ก็เป็นเมตร20นะครับก็ประมาณมุมหลังคานะครับแต่เราดูแบบนี้อาจจะสูงไปหน่อยนะครับผม ถ้าเมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับลูกค้า ประมาณหัวรถนะครับผม ก็เพิ่มด้วยนะครับท่อพักนะครับท่อพักขนาดเล็กนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ลั่นมากนะครับผมความนุ่มก็จะมีอีกนิดหน่อยนะครับผมก็เพราะว่าจะมีพัก ประมาณคืบหนึ่งนะครับผมเสียงจะไม่นุ่มมากนะครับก็จะออกแนวลั่นๆอยู่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นงานเหล็กนะครับแข็งแรงนะครับผมไม่มีแตกไม่มีสั่น เขาเรียกว่าสั่นอยู่แต่อาจจะไม่แตกร้าวนะครับเหมือนงานสแตนเลสนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกงานสแตนเลส อาจจะมีแตกร้าวนะครับแต่เป็นเหล็กแบบนี้อาจจะแข็งแรงกว่านะครับผมก็มีชุดค้ำนะครับชุดหนึ่งนะครับผม L50 นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับชุดหนึ่งก็ 1,390 บาทนะครับผม การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับต้องเจาะนะครับผมบางทีลูกค้าซื้อไปนะครับบางทีเขาเรียกว่าขาตรงนี้มันลอยสูงเนาะ ขาตรงนี้มันลอยสูงลอยประมาณนี้ก็เราอาจจะจับโยก ดึงลงนะครับนิดๆหน่อยๆหรือดันขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งคันเร่ง เนี่ยฝั่งคันเร่งเราก็เป็นบางคันนะครับจะไม่มีรูพรมตรงนี้ให้นะครับเราต้องเจาะนะครับผมต้องเจาะคันไหนมีรูพรมก็ใช้รูพรมได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องเจาะนะครับผมประมาณนี้ครับงานสวยงานดัดนะครับงานดัดชิ้นเดียวนะครับไม่ค่อยมีหัวจอยนะครับแข็งแรง นะครับผม เนี่ย แข็งแรงมากครับเป็นงานดัดชิ้นเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราลองฟังเสียงท่อพักสักหน่อยนะครับผม ครับผมก็ยังคงความนุ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะไม่ลั่นมากเหมือนท่อโล่งๆนะครับผมครับเสียงรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม สินค้าชิ้นอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมเรื่อยๆครับขอบคุณครับผม